เจ้าพระคุณขอให้สมหวังขอให้ลูกสมหวัง
โอ้แม่ปูเป้ครับเกิดอะไรขึ้นมาไหว้ป้ายรถเมล์ทำไมครับเนี่ย
อะไรคะ ไม่ได้ไหว้ไปรถเมล์นี้เราขอพรจากพระพรหม
เนี่ยนะพระพรหม
ไม่ใช่คือตอนนี้ค่ะตอนนี้แม่อยู่ที่มินิโซสาขาเมกะบางนานะคะคือว่าตอนนี้ทางมินิโซอ่ะเขามีแคมเปญดีมากๆเลยก็คือเมื่อเราซื้อตุ๊กตาแบบอะไรก็ได้ขนาดใดก็ได้นะคะหนึ่งตัวเราจะได้การ์ดอันนี้
<laughs> เออ เนี่ย แบบนี้เลย
ใช่ค่ะเนี่ยแคมเปญชื่อ Love Together นะคะเมื่อได้มาแล้วนะคะเราจะเขียนขอพรในสิ่งที่เราอยากได้มาหยอดใส่นี้จากนั้นทางมินิโซนะคะจะเอาสิ่งที่เราขอพรเนี่ยไปไหว้ขอพรกับพระพรหม
เออ โอ้โห
ซึ่งพระพรหมอ่ะท่านศักดิ์สิทธิ์มากนะคะแล้วก็พระพรหมจะมีหลายหน้าสี่หน้าใช่ไหมคือสามารถขอพรได้ในทุกๆด้านเลยเมื่อมินิโซนำไปขอพรแม่ไปขอกับพระพรหมแล้วนะคะนี่แม่ก็จะสมหวังไปทีนึงแล้วใช่ไหม
เออ
จากนั้นค่ะมินิโซจะรวบรวมบัตรขอพรแบบนี้จากมินิโซทั่วโลกเลยนะส่งไปที่มินิโซ
เออ
Global ที่ดูไบทางดูไบอ่ะจะจับฉลากมาหนึ่งคนซึ่งเป็นของแม่แล้วก็จะทำให้ฝันของแม่เป็นจริงอย่างเงี้ยแม่ขอให้แม่ มีคอนโดสุดหรูริมทะเลภูเก็ต
โอ้
ทางดูไบจะซื้อให้แม่เลย
จริงดิ
แม่คิดว่านะ
<laughs>
<laughs> ถ้าแม่โชคดี
นี้ต้องซื้อหลายๆใบอะดิ
ก็ถ้าวันนี้แม่กับเฌอแตมซื้อตุ๊กตา3ตัวก็จะได้3ใบ
ตุ๊กตาแบบไหนอะครับ
แบบไหนก็ได้จริงๆแต่ตอนนี้เฌอแตมเขาเล็งไว้แล้ว
เฌอแตมเอาตัวไหน
ตัวนี้ค่ะ
โอ้เฮ้ยตัวนี้คุ้นๆหน้าตัวนี้ดังอะตัวเนี้ยเคยเล่นหนัง
ตัวนี้ดัง ตัวเนี้ยแต่ในหนังเขาเกเรนะเขามาจากเรื่อง
เออ
Toy Story นี่ไงป้ายเขาเขียน Toy Story
เขาเกเรยังไงเหรอแม่เขาเกเรยังไงเหรอแม่
อ๋อ
นี่ไง
เขา
อืม
เขาชื่อว่าลอโซ่
โกงยังไงอ่ะ
เฌอแตมจำไม่ได้เหรอ
ตอนนี้เขามีคอลเลคชันลอโซ่ซึ่งน่ารักมากแม่อยากมาดูตัวนี้อยู่แล้วด้วย
อ๋อ
นี่อันนี้น่ารักหมวกแล้วก็มีลอ้โซ่เฌอแตมหมวกทรงถัง
โอ โห
น่ารักมากของลอโซ่มีหลายอย่างเลยอ่ะอันนี้ก็คือแบบอุปกรณ์พกพานะคะแบบว่าเวลาเราไปต่างจังหวัดอะไรแบบนี้
อืม
ที่คาดผมนะหมวกด้านในมีลายด้วยเหรออุ้ยใช้ได้สองด้านด้วยอ่ะ
อืม
โอ๊ยเจ็บ
ขอโทษค่ะนี่
อ๋อเฮ้ยลายข้างในสวยอะ
ลายข้างในก็สวยใช้ได้สองด้าน
อ้าวแล้วทีนี้ถ้าพลิกข้างในมาแล้วหมีอะ
โยมันเป็นเข็มกัดโยก็แกะมาติดข้างในสิอ่ะเอาหมวกด้วยเอาหมวกด้วย
<laughs> อ๋อ
ฉันต้องเอาพัดลมด้วยเพื่อพัดลมมันค่ะยังจะเอาไปไว้ในห้องในตู้เสื้อผ้าชะดำในตู้เสื้อผ้ายามร้อน
อืม อ๋อ เป็นเด็กชอบอยู่ในตู้เสื้อผ้า
ถ้าพัดลมเมื่อกี้แม่เห็นของ Marvel ค่ะตอนนี้
อืม
Marvel ลด 70% ด้วยโยดูสิ
70%
70% ลดเยอะมากนี่
โอ้นี่ไงรถจัดเต็ม
ลดจัดเต็มค่ะพัดลมเมื่อกี้เห็นอยู่ข้างหน้า
เออ
นี่ก็น่ารัก
โอ้โห
นี่ไงหมีลอโซ่
โอ้ยเซตนี้ก็อยากได้อ่ะ
ตัวนี้น่ารักมากเลยน่ารักทำไมตัว้นั้นมันหล่น
อยากได
ของมินิโซน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย
ไปล่ะ
ใช่ฝั่งนี้มีเจ้าหญิงด้วยนะอันนี้เจ้าหญิงแบบเป็นเจ้าหญิงเลยนั่งอยู่บนมากะลองเห็นไหมอันนี้
เธอ
คนนี้ใครอ่ะ
มูหลาน
มูหลาน
ฉันชอบแฟนคาร์ลอนอยากได้มูหลาสุดเลยอะ
เออ
แต่อันนี้เป็นเจ้าหญิงที่แต่งตัวเป็นแบบทันสมัย
อ๋อใครเป็นใครบ้างดีกว่าเนี่ย
มาจากเรื่องนี้ไงมาจากเพเนโลเป้เนี่ย
เออนี่เพเนโลเป้
เบล
เบล
เอลซ่าสโนไวท์ไม่ใช่
อันนา
ซินเดอเรลล่า
อันนา
ซินเดอเรลล่า
ซินเดอเรลล่ามัดผมสีฟ้าใช่
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
ใช่
ซินเดอเรลล่าเหรอและอันนา
เซล่า แอเรียล
อ๋อคนนู้นอันนาคนเนี้ย
อันนี้
เทียน่า
ไม่คนในฮันโต้ปะ
เออเอนคันโตป่ะ
ไม่ใช่ยังไม่มา
โนล่า
ก็บอกว่าเทียน่าไงจูบกับกบ
อ๋อ
<laughs> อ๋อเออ
และนั่นคือเบฟไงเมอริด้าใช่ปะ
เมอริด้า
เมอรีด้า
เมอริด้าแล้วคนนี้ก็
ใช่
ลาฟาเซลจินนี่แล้วก็
คือ ไม่ใช่คนนี้ที่อยู่บนเรือโมอาน่า
อ๋อ
ออโรรา
ออโรรา
ลาพันเซลมูหลาน
ไม่นะไม่ใช่พูดนะพาชาคนค้าคา
ไม่ใช่คนนั้นไม่ใช่มูหลาน โพคาฮอนทัส <laughs> นี่โพคาฮอนทัส
ว่า
แล้วมูหลานไปไหน
นี่ใครจินนี่
แต่เขาไม่เขา
หมอ เขาชื่อจัสมิน
เออจัสมินน่ารักอุ้ยนี่มีหมีภูอีก
น่ารักเฌอแตมเขาชอบเนี่ยสงสัยเดี๋ยวต้องมาซื้อนี่อีกแล้วอ่ะ
อุ้ยหมีสามชั้นเดี๋ยวนี้เราไม่กินหมูสามชั้นแล้วนะเราจะมีหมีสามชั้นแทน
แล้วดูทำท่านี้น่ารักมากเลยอ่ะเฌอแตมกินไหมหมี่สามชั้น
ทำไม ไอซ์แบร์
โอ้โหเฌอแตมจะขึ้นไปขับรถ
นี่ไง รถบัสที่เขาจะขนคำอวยพรของเราไปไง
โอ้ โหนี่เขาแต่งเป็นรถบัสเพิ่งเห็น โอ้โหสไปเดอร์แมนสู้กับกัปตันอเมริกาเหรอครับเนี่ย
ใช่แล้วน่ารักเนอะเหมาะโลกกัปตันอเมริกาค่ะ
โอ้สไปดี้เฌอแตมปลอมตัวเหรอฮะ
จะปลอมตัวเป็นสไปเดอร์แมนนี่ไงตรงนี้ก็คือลด 70% ลดเยอะมากนะอันเนี้ยนี่ไงเหลือ95 บาท
ราคาเต็ม319หรือ95บาท
ใช่
ยังถูกอ่ะ
นี่ด้วยที่รองคอเป็นที่รองคอพร้อมกับที่ปิดตาด้วยนะ
เออเอ้ย
แล้วก็เป็นลิขสิทธิ์ Marvel นะ
เออดีดีดี
เหลือ 86 บาท
เฮ้ยเหมือนให้ฟรีอ่ะ
จาก289 บาทอะ
เออเอามาเลย
ไอรอนแมน
เออ
กัปตันอเมริกากัปตันอเมริกาดีกว่าเพราะว่า
ทำไม
ทอ
ไอรอนแมนเขาตุย
มีทอ
วิเอาทอดีกว่าแม่ชอบทออะ
<laughs>
มีกัปตัน
ทอ
marvel
ไม่เป็นไรค่ะแม่เอาทอแม่ชอบลดราคาเยอะมากเลยอ่ะห้ามพลาดนะคะอ๋อ
เออ
สำหรับของ Marvel ที่ลด 70% นี้นะคะจะลดตั้งแต่วันนี้ถึงสิ้นเดือนมีนาคมนี้
อีกไม่กี่วันแล้วดีเนี่ย
อีกไม่กี่วันรีบมากันเลยนะแล้วก็ส่งคำขอขอพรพระพรหมนะคะทำได้ตั้งแต่กิจกรรมนะคะได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่16มีนาคมนี้เท่านั้น
โอ้ยโอ้โหนี่ต้องรีบกว่า
รีบกว่าเลยเพราะว่ามีเวลาอีกนิดเดียวเอง
เออ
แล้วเป็นโอกาสที่เราจะได้ขอพรกับพระพรหมถึงที่โดยที่เราไม่ต้องเดินทางไปถึงตรงนั้นอะไรอย่างนี้นะก็สะดวก
จริงค่ะแม่ปูเป้
<laughs> สะดวกสบายมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวแม่ต้องซื้อตุ๊กตา10 ตัวละแม่อยากขอพรเยอะๆโอเค
ดีค่ะซื้อเยอะๆเลยนะคะ
ไปด้วยกันค่ะไปด้วยกันค่ะคนนี้กัปตันมา
<laughs>
กัปตัน marvel
เวล
ในเรื่องเนี่ยพ่อว่าคนนี้เก่งที่สุดแล้วอะ
จริงมีคนนี้คนเดียวละไอรอนแมนก็ไม่ตาย
เขาเลยไม่ไป
ถ้าเขาไม่ติดธุระนะ ป่านี้แบล็กวิโดว์ของเราก็ยังอยู่
โหสมุดโน้ตนี่เท่มากอะมีทุกตัวเลยเนี่ยอืม
149 บาท
เหลือเท่าไหร่
149 บาทเหลือ44 บาท
44 บาท โอ้ my god
อุ้ยเฌอแตมเนี่ยซื้อไปหลายๆเล่มเลยอะฟังน่ารักมากไอรอนแมนหูฟังเท่าไหร่คะ169 บาท
169
50 บาท
50 บาท
ยู
เหลือ50 บาท
ถูกยังกระแจก
เออเขาบอกแล้วไง
เอาลายไหนเราต้องเอาหูฟังเหลืออะไร50เองลูกมีสายชาร์จด้วยอ่ะ
359
359 107 บาท
107 บาท
ถูกอ่ะ
เอาไปตรงนี้ Black Widow Black Widow
ตัวอะไรคะ คือใคร Black Widow หรอ
Black Widow อ่ะตัวนี้ใช่ Black Widow เหรอ
ก็ ตัวนี้
ใช่อ่ะเอามาใส่ตะกร้า นู่นจะแต่ว่าอยากได้พัดลมอยู่ดูพัดลม
ไหนพัดลมมีกี่ลายลูกพัดลม
พัดลมแบบนี้มันคือพัดลมอะไรกันคะเนี่ย
มันน่าจะถอดหัวได้เปล่าโยนี่เป็นก้านอ่ะ
เออ เฮ้ยพัดลมกระสือ
พัดลมกระสือป่ะข้อนี้เป็นก้านอยู่ข้างหลังแล้วข้างหน้าเป็นพัดลมอ่ะ
เออ ถอดหัวได้
ใช่เราก็ถือเป่านะคะเป็นแบบใช้สายชาร์จ
เออ เออ
479 บาท
เหลือเท่าไหร่
143 บาท
143 บาท
เฮ้ยถูกมาก
โอ้โหยังถูก
เอาลายไหนเฌอแตมถ้าเกิดแบบนี้เขาก็มีใครเนี่ยไอรอนแมน นี่ก็กัปตัน
อืม
marvel อันนี้นะคะคือสิ่งที่ติดข้างหลังโทรศัพท์
อ๋อ
นี่ไงไอตัวติดแล้วใส่อย่างนี้ไงเอานิ้วหนีบอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่โย
นี่เขาบอกว่าติดกับแอร์ไม่ใช่เหรอ
โหน้ำหอม
น้ำหอมเหรอ แม่ปูเป้นี่มั่ว
งั้น มันคือน้ำหอมปรับอากาศ
อืม
199 บาท
เออ
เหลือ59 บาทสวยด้วยนะเอาไปติดในแอร์รถอ่ะเท่เลยเป็นรูปสไปเดอร์แมนหมวกฮักเฮ้ยนี่เด็กผู้ชายน่าชอบนี่นะสวยดีอ่ะฮักราคาหมวกเท่าไหร่
เออ 259
259นะคะเราไม่ขายค่ะเราขายแค่77 บาทเท่านั้น
โอ้โหอย่างถูกอ่ะ
สุดยอดอ่ะ
ถึงเมื่อไหร่นะ
ลดราคา 70% เนี้ยถึง31 มีนาคมนี้ค่ะ
เฮ้ย
ต้องรีบเดี๋ยววันนี้เราก็สอยกันเลยมีของ14 บาทด้วยโย
เออเนี่ยเริ่มต้นที่14 บาทอ่ะ
อะไรอ่ะเราต้องหาให้เจอเฮ้ยกระจกนี้สวยอ่ะสีชมพูอ่ะอันนี้129 บาท38 บาท
เออ
โหย
เอา
ไม่ซื้อก็พลาดแล้วอ่ะ
นี่ไงกระเป๋าแบบเนี้ยไว้ใส่เศษตังค์เมื่อตะกี้ถูกที่สุดเท่าไหร่นะ
เหลือ 14 บาทหากันไหม
เออไปลองหาสิ14 บาทอะไร
นี่ก็32 บาท marvel วิตาชอบอะสวยอะเฌอแตมต้องใช้กระเป๋าใบนี้นะ เพราะว่าเฌอแตมเป็นทีมอเวนเจอร์เห็นโลโก้นี้เราก็คือเขิมขึ้นมาเลยปะ เอาเฮ้ยนี่ marvel อะ
ตัวอะไรอ่ะฮะ
ฮัก เราจะแต่งหน้าด้วยฮัก
<laughs> น่ารักนี่32 บาท
32 บาท
อ๋อมันเป็นที่แต่งหน้าใช่ไหม
ใช่เป็นฟองรับนี่ไงโยมีนี่ด้วยนี่ก็
อือหือ
marvel นี้แหละอุ้ยเป็นทรงนี้น่ารักเนาะ
กัปตัน marvel
กัปตัน marvel
นี่ตัวอะไร เออ
อะไรอะเฌอแตม
ฮอนโท
ทอ
อ๋อโอ
เราไม่เรานึกว่าถังขยะ
้เฌอแตมรู้ไปหมดเลยเฌอแตมนี่ช้อปปิ้งเก่งอ่ะ23 บาท
อะไร
อ๋อนี่กระจก
กระจกจริงๆเฮ้ยสองข้างด้วย
อ๋อ บางทีเขาก็ส่องเล็กๆน้อยๆไงแบบว่าจะมาทาลิปสติกอะไรเงี้ยไม่ต้องพกใหญ่ๆเออ
อ่ะ ใช่จะทาลิปสติกแค่นี้ อ่ะอยากอันใหญ่ก็อันนี้สิคะเนี่ยใหญ่ขึ้นมาหน่อยเนี่ย
นี่พ่อเจอ23 บาทแล้วนะใครให้ถูกกว่านี้
ใครจะหาของได้ถูกที่สุดดีกว่า
เออ
นี่โยเจอ23แล้วนะไปหาใครจะหาได้ถูกสุด
อันนี้
38 บาทเมื่อกี้เท่าไหร่
23
แพงกว่า
23 บาท
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โหเฌอแตมเจอ
20 บาท
อุ้ยเฌอแตมเจอ20 บาท
ฉันเจอก่อน ฉันเจอก่อน ฉันเจอก่อนฉันเจอก่อน
เฌอแตมเงียบๆเหมือนไม่เล่นนะ
ฉันเจอก่อน
โอ้นี่20 บาท
20 บาท
ถูกก็ไปอีกเอ้า
เฮ้ยน่ารักเนาะสีชมพูเนาะ
เออราคาเต็ม 69
69 บาท เราจะหาถูกกว่าเฌอแตมได้ไงอะเมื่อกี้เท่าไหร่23
23แล้วเฌอแตมเจอ20
เฮ้ยเขาหาต้องเจอ14แล้วล่ะไม่แต่เขาบอกบางสินค้าหมดไง
อ๋อบางอันหมด
เราว่าแตมได้ถูกสุดแล้วเนี่ย
โดนเหมาไปหมดไง
เขาถูกอ่ะ
เฮ้ย14 บาท
กี้จริงเหรอ
เออไม่ใช่ 41 บาท
โย เฮ้ยน่ารักอ่ะอยู่ฮัก
ฮะ
เหมือนฮักคิ้ว ที่ใส่ปากกา
เฮ้ยแม่ปูเป้อันนี้เหมือนที่แม่ปูเป้เคยเล่นเกม Nintendo อะ
เออใช่
ค่ะ
Ring Fit
ใช่
ค่ะป๊าป๊า
ลิงฟิต
อะไรลูก
โดนเท่าไหร่
นี่เท่าไหร่
29วันนี้23 นี่ไงที่ติดหลังโทรศัพท์ที่เราบอกอ่ะ
29 อ๋อ
มันก็เหมือนกันปะล่ะ
อ๋อนี่ติดหลังโทรศัพท์
เออ
ฮูลาฮูป
ฮูลาฮูปถ้าคนอื่นเล่นเนี่ยเขาเรียก Ring Fit ถ้าแม่เล่นเนี่ยเขาเรียกกอริลลาฟิต
โอ้ยน่าเกลียดนิสัยเสีย
ทำกัน
เอาดูเร็วแม่ว่าแม่จะเจอแถวนี้แหละ
เฮ้ยนี่เจอแล้ว44
โอ้โย
ค่ะ
สนุปปี้เป็นตัวต่อ
อ๋อตัวต่อมินิโซสาขานี้แบบว่าใหญ่มากอ่ะ
หลายสิ่งมันกำลังเกิดขึ้นในครั้งเดียว
ใหญ่ของเยอะเดินสนุกแม่จะเจอแล้วแม่จะเจอแล้วแม่จะเจอแล้ว
เดินแบบว่า ตัวนี้23
อันนี้อะไร paper clip น่ารักเนาะ
เออเก๋
น่ารักมากเลยอ่ะ weekly planner
สเก็ตบุ๊ก
สเก็ตยังไงอ่ะทำไมไม่มีล้ออ่ะล้ออยู่ไหนอ่ะ
ล้อเหรอ
อืม
แล้วคือมันรถชนกันอ่ะแล้วมันก็ฟิวหายไปแล้วอ่ะ
ล้อกระเด็นไปแล้ว
ไม่ใช่สเก็ตแบบนั้นสเก็ตแบบขีดขีดเขียนเขียน
เอ้าพ่อถามเองอ่ะ
หาไม่เจอแล้วอะแต่หันไปแล้วเห็นกระเป๋าโดนัลด์ดักสวยอะชอบจังเลยอะ
เออน่ารักเลยดูดิ
สแตมป์เอาเปล่า
เออเออ
ซื้อเตรียมไปดิสนีย์แลนด์ไหม
โห
เดี๋ยวเขาเปิดประเทศเมื่อไหร่ไปเลยเอาปะ
14
นี่ก็มุกเดิม นี่ไงโยกิจกรรมที่เราบอก
อ๋อรายละเอียดอยู่นี่
รายละเอียดอยู่ตรงนี้นะคะ ซื้อตุ๊กตามินิโซนะคะ แบบอะไรก็ได้ขนาดใดก็ได้นะคะ ที่มินิโซนี่จะได้การ์ดอวยพรอันนี้1ใบต่อ1ตัว จากนั้นนะคะ เขียนคำขอพรของเรานะคะ เราก็ไปหยอดที่กล่องรถบัส
อ่า
หรือให้พี่พนักงานก็ได้นะคะทางมินิโซนะคะ นี่จะนำการ์ดขอพรไปขอพรที่พระพรหมเพื่อให้ท่านช่วยบันดาลให้คำขอเป็นจริงนะคะแล้วก็จะส่งต่อไปที่ดูไบคำขอของคุณจะออกเดินทางไปยังประเทศดูไบเพื่อลุ้นรับโอกาสดีๆจากมินิโซ
อ๋อ
เนี่ยตุ๊กตาที่เนี้ยเพนกวินน่ารักมากเลยนะคือเพนกวินเขาจะถือหลายอย่างแม่เห็นนี้น่ารักดูสิ
เออ เออ
เป็นกระถางต้นไม้ด้วยอ่ะเป็นแจกันดอกไม้มีปักดอกไม้มีเห็ดรีบๆมาร่วมกิจกรรมทางมินิโซนะคะจะได้ไปขอพรกับพระพรหมกันนะหมดเขต 16 มีนาคมนี้นะคะและของของ Marvel นะคะที่ลด 70% นะคะหมดเขต 31 มีนาคมนี้นะคะรีบๆมาซื้อกันแล้วถ้าเกิดใครเจอของที่ราคาถูกที่สุดที่ลดแล้วเหลือ 14 บาทคอมเมนต์บอกแม่ด้วยนะวันนี้แม่หาไม่เจอเพราะร้านใหญ่มากๆเลยนะเดี๋ยววันนี้พวกเราไปช้อปปิ้งต่อกันนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ